สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะ ตัดผมใหม่เนาะ <laughs> ก็หน้าเด็กลงไง เออ ทรงผมก็ทำให้หน้าเด็กลงนะคะ <laughs> ก็คิดถึงกันนะคะ แต่ว่าตอนแรกก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันนิ่งๆไง เป็นกันไหมคะ มันเหมือนแบบกราฟแบบนิ่งๆ อารมณ์แบบนิ่งๆ แบบ smooth smooth อะเนาะ สบายๆนะคะ เออ ก็เลยไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเนาะ ก็เลยไม่ได้อัดสักทีนะคะ วันนี้ก็background แบบนี้ก็ทำอะไรคะทำงานเนาะทำงาน แต่ว่าวันนี้เตรียมพร้อมค่ะ เพราะนอนตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มละเนาะ ก็ตื่นมาทำงานนะคะตื่นมาทำงาน เอาไงดี ก็เอาเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ เชื่อเรื่องกฎของแรงดึงดูดเนาะกฎของจักรวาลมีรู้สึกจะมี 12 ข้อมั้งถ้าเปิ้ลจำไม่ผิดเนาะเปิ้ลก็เคยฟังคลิปนะคะ แล้วก็มีหมอซีเนาะที่เปิ้ลฟังเขาก็จะบอกให้ลองไปดูกฎของจักรวาล 12 ข้อนะคะ ช่วงนั้นก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าคืออะไร <laughs> งงๆเนาะแล้วก็แบบว่าเคยอัดด้วยนะ ถ้าเพื่อนอยากจะลองดูก็เคยโพสต์ไว้นะคะ 12 ข้อเนาะจริงมันก็เป็นถ้าคนนับถือพุทธศาสนาเนาะก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะคะแต่แค่แบบว่าในมุมมองที่ต่างกันไปเนาะเพราะว่าของเรามันเป็นธรรมะเนาะ <laughs> ธรรมะคือธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอามาจับมาร้อยเรียงเป็นคำสอนเนาะเพื่อที่จะให้เราตระหนักนะคะ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายเนาะก็ซาบซึ้งในเมตตาของท่านนะคะทุกครั้งที่เปิ้ลถวายน้ำเนาะก็อันนี้ก็ได้ยินที่ไหนมาไม่รู้นะจำไม่ได้เวลาถวายน้ำบริสุทธิ์นะคะ ก็ให้ตระหนักรู้ซึ้งถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะก็ท่านก็มีพระทัยที่มีจิตเมตตานะคะดวงจิตดวงวิญญาณเนาะทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุทั่วอนันตจักรวาลก็ให้นำคำสอนของท่านไปปฏิบัตินะคะ แล้วก็หลุดพ้นเนาะก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราก็น่าจะหลุดพ้นเนาะ <laughs> นี่ก็แนวเพ้อฝันอีกแล้ววันนี้นะ แต่จริงๆมันก็ชีวิตเรามันอยู่ในความฝันนะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆเนาะ นอนหลับ นอนหลับก็เหมือนตายนะคะ พูดได้ไหม นอนหลับก็เหมือนตุยเนาะ เหมือนตุย สู่ขิต <laughs> คำศัพท์สมัยนี้เนาะ สู่ขิตอะไรเงี้ย พอตื่นขึ้นมาก็เหมือนเกิดใหม่นะคะ ดังนั้นนะคนเรามีเกิดมีดับเป็นธรรมดานะคะ ทุกอย่างเริ่มใหม่ได้ตลอดเวลา ถ้าเรากลับมาอยู่ที่ปัจจุบันนี้คือการสตาร์ทใหม่ โดยที่ไม่ต้องนอนนะ บางครั้งเราคิดถึงอันนู้นอันนี้อันนั้นใช่ไหม คิดไปเรื่อยนะคะ คิดถึงความทุกข์เนาะ คิดถึงความสุขใช่ไหม คิดถึงอนาคต คิดถึงอดีตนะคะ นั่นคือการฝัน อันนี้สำหรับเปิ้ลเนาะ คือการแบบเราเพ้ออะ เราฝันไปนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเรากลับมาอยู่กับความเป็นจริงเนาะ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับร่างกายเราเนาะ ในปัจจุบันเนาะ เนี่ยแหละค่ะ คือการเกิดใหม่เนาะ ก็คือการตื่นนะคะ ในทุกๆขณะที่เรารู้สึกตัว รู้สึกมีสตินะคะ ก็พูดไป พูดไปเรื่อย <laughs> เผื่อจะใครเอาไปเก็ตเนาะ ลองไปทำดูนะคะ จนทุกวันนี้เปิ้ลไม่แทบจะไม่มีอดีตนะ แล้วก็ไม่ได้มีอนาคต แต่พูดถึงคิดถึงคิดถึงนะคะ ก็รู้ รับรู้แต่ไม่รับเอา คำนี้นะ รับรู้แต่ไม่รับเอา หมายความว่า เรารู้ว่าอดีตเราผ่านอะไรมาบ้าง นึกออกไหมคะ แต่เราไม่ทุกข์กับมันละ เราไม่ทุกข์ เราไม่สุขกับมัน รับรู้หมายความว่าเรารู้สึกได้นะคะ ไม่ผิด ไม่ใช่แบบเราตัด 100% ไม่ใช่นะคะ รับรู้ก็คือ เออ เราเคยเป็นอย่างนี้เนาะ เราเคยรู้สึกแย่อย่างนี้มาก่อน แต่ไม่ได้รับเอา คือไม่ได้เอามาใส่ในใจแล้วก็ทุกข์เงี้ย ทำไมเขาทำหนูเราอย่างนี้เนาะ นั่งร้องไห้อย่างเงี้ย ไม่นะคะ ก็แค่รู้ว่าเคยเกิดขึ้นนะคะ อนาคตก็จินตนาการได้ค่ะ เพราะมันก็เป็น manifest เนาะ manifest ก็แรงดึงดูดใช่ไหม เราคิดถึงสิ่งดีๆเนาะ สิ่งดีๆก็จะมาหาเรานะคะ เราคิดได้ค่ะ ฝันได้บ้างเนาะค่ะ แล้วก็วางแผนได้นะคะ แล้วก็วางมันลง อาจจะมีความสุขกับอนาคตที่เราคิดว่า เออ เดี๋ยวเราทำอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะอย่างนี้อย่างนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น เราคิดว่า เดี๋ยวเปิ้ลจะกลับบ้านใช่ไหม กลับบ้านแล้วก็ไปทำอะไรบ้างนะ อย่างเงี้ย นี่ก็การคิด การวางแผนนะคะ แล้วก็คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวพาพ่อกับแม่ไปกินข้าว อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าจะมีความสุขเนาะ อย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบกลับไปอยู่กับครอบครัวเนาะ เออ ได้เล่าเม้าท์มอยกับครอบครัวอะไรเงี้ย ก็มีความสุขนะคะ ก็เงี้ยค่ะ คือคิดเสร็จปุ๊บ มีความสุขปุ๊บ แล้วก็วางมันลงนะคะ เออ วางมันลง แล้วก็มันก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันเนาะ อันนี้คือเทคนิคของเปิ้ลเนาะ เออ ก็ทุกวันนี้ถ้าถามว่าแบบ ความรู้สึกแย่ๆที่เคยผ่านมาเนี่ยแทบนึกไม่ออกนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครว่ายังไงเนาะบอกว่าเอ้ยเวอร์ไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็มันจริงค่ะมันนึกไม่ออกเลยนะตอนเนี้ย คือมัน พอเราอยู่กับปัจจุบันนะมันจะไม่มีอะไรเลยนะคะ มันจะมีแค่ตัวเองกับลมหายใจเนาะ แล้วมีความว่าง แม้ว่า ทุกอย่าง จะวุ่นวาย <laughs> ก็นึกภาพโรงพยาบาลออกใช่ไหม <laughs> วุ่นวายกับคนไข้นะคะวุ่นวายกับเพื่อนร่วมงานเนาะวุ่นวายกับการออกผลแลบนู่นนี่ปุ๊บ ทุกอย่างเรารับรู้ค่ะแต่ไม่รับเอาเนาะก็รู้ว่าอ๋อเขาวุ่นวายกัน ก็กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะทำหน้าที่ของตัวเองไปเนาะ จะออกผลคนไข้คนหนึ่งก็หายใจ เข้าออกแล้วก็ออก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ถ้าใครติดตามเนาะเพื่อนก็จะแบบเครียดๆหน่อยเพราะว่าได้รับ หน้าที่ใหม่บทบาทใหม่ใช่ไหม ซึ่งแบบ บางทีเราก็จินตนาการไปนะคะว่าโอ้โหมันต้องเครียดแน่เลยเนี่ยโอ้โหฉันกำลังดีมีความสุขของฉันทำไมจะต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นนะคะก็เป็นจินตนาการเนาะก็คือความเพ้อฝันนะคือความแบบ มโนเอาอะภาษาสมัยนี้คือการมโนใช่ไหม มโนว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนาะก็ แต่พอเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันเนาะแล้วเราก็ตรึกตรองแล้วก็ทำสิ่งที่เราต้องทำไป ก็ ไม่มีอะไรค่ะ จริงๆเราคิดไปเองนะคะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอันนี้คืออนาคตแล้วคิดแบบเชิงลบนึกออกไหม ก็คิดไปเองนะคะเครียดไปเองเครียดจน มีเกือบเป็นไมเกรน <laughs> เพราะว่าเรามันมีอดีตที่แบบ เมื่อก่อนเราเคยทำแบบนี้แล้วมันเครียดมากนะคะมันก็เลยเหมือนกับฝังใจเนาะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ บางทีอ่ะ สิ่งที่เข้ามามันก็สะท้อนให้เราเห็นถึงตะกอนที่อยู่ในใจเนาะความวิตกกังวลนะคะ ความกลัวเนาะ กลัวที่จะ ไม่มีคนยอมรับนะคะ กลัวที่จะทำได้ไม่ดีเนาะกลัวที่จะมีคนมาต่อว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีอยู่แล้วนะคะไม่ได้แบบ ไม่รู้สึกอะไรไม่ใช่นะก็รู้ยังรู้สึกนะคะ แต่ก็ต้องมองกลับมามองตัวเองเนาะทุกครั้งที่ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะพอเปิ้ลนั่งสมาธิเนาะสวดมนต์ด้วยนะนั่งสมาธิบ่อยๆขึ้นนะคะ เราก็เริ่มจะตกตะกอนความคิดว่าทำไมเราถึงเครียดนะคะเริ่มหาปัญหาของตัวเองได้เนาะทำไมถึงเครียดนะ เรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยคือก็เป็นการไต่ตองตัวเองนะคะมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ นึกนะคะพอเรานึกได้ปุ๊บอ๋อเรากลัวที่จะเครียดนี่คือความกลัว กลัวใช่ไหมถามตัวเองเนี่ย ตอบว่าใช่ก็คือยอมรับใช่ไหมมันก็หายค่ะ กลัวที่จะไม่ถูกยอมรับใช่ไหม ใช่ มันก็หายไป กลัวที่จะมีคนคาดหวังกับเราใช่ไหม ใช่ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างพอเรารู้ว่ามันใช่ มันก็จะหายไป คือเรารับรู้นะคะว่าเป็นแบบนี้ และยอมรับกับมันว่า แล้วบอกเขาว่าไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไร เราผ่านมันมาได้ตั้งหลายครั้งเนาะ ครั้งนี้ทำไมจะผ่านไม่ได้ ถูกไหม เราก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความรู้สึกเครียดๆทุกอย่างมันก็ค่อยๆเบาบางลงนะคะ แต่มันไม่ได้คลายในแบบดีดนิ้วแล้วคลายไม่ใช่นะ มันรู้ แต่ว่าความรู้สึกที่ขุ่นข้องในใจมันจะค่อยๆดับลง ค่อยๆแบบเบาบางลงอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าการเคลียร์เนาะ เคลียร์ คลิปนี้ก็ฝากคำนี้แล้วกันค่ะ รับรู้แต่ไม่รับเอานะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ มันก็ดีนะ วันนี้ก็ส่งเพื่อนๆเข้านอนเนาะ เดี๋ยวอาจจะอัดอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ ก็รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์